เอ้า ผู้ใดมาอยู่หน้าบ้าน
สวัสดีครับ
เออ หวัดดี หวัดดี
เปิดประตูให้แหน่ อันนี้แม่นบ้านอ้ายป๊อบคอร์นบ่ครับ
แม่น มาหยัง มาหาไผนี่
มาเล่นครับ
ย่างไปย่างมา โอ้ย ปานรู้จักกันแท้ มาแต่ไส
บ้านผมอยู่แถวนี้ล่ะครับ
คือบ่เคยเห็นหน้า
ลอยมาดู๋อยู่ครับ แต่ว่าบ่มีผู้ใดอยู่บ้านครับ
สิเข้ามาหามันเฮ็ดหยัง
ขอเข้าไปจักบึดแหน่ครับ
มีธุระหยังเดี๋ยวนี้ เว้าซะก่อน บอกซะก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง บอกซะก่อน สิเข้ามาเฮ็ดหยัง
เปิดประตูแหน่
สิมาหาไผ เว้ากันซะก่อน บุ้ย เข้ามาจนได้บาดทีนี้ โอ้ย โอ้ย คือไข่หำใหญ่แท้ โอ้ย มาหาบักป๊อบหรือมาหาไผน้อบาดเนี่ย เอานี่ เอานี่ ขนมนี่ เอา กินขนมซะก่อน โอ้ย จักมาแต่ไส
อีพ่อคุยกับไผวะ พ่อ พ่อ
แม่นหยัง
เจ้าคุยกับไผ
กับหมู่มึงหั่นตั๊ว
หมู่ไผ ป๊อบบ่มีหมู่ โพนี่ อีหล่า หลบไปซะก่อน เร็วๆ เร็วๆ ว่าจั่งใดหำ มาหาไผอยู่นี่ อันน้องโพนี่อยู่บ่ครับอ้าย ว้าย สิมาหาน้องจั่งใด ขอเว้านำน้องจักหน่อยแหน่ครับ บ่ได้ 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 โอ้ย น้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่ หนีติแม่ อ้ายพอสิบอกให้น้องโพนี่เอาของมาคืนได้บ่ครับ ของหยัง มันสิไปเอาของผู้ใดมา เว้าอีหลีเด้นี่ น้องโพนี่ลักเอาหัวใจผมไปหลายมื้อแล้วครับ เอ้ย อดเด้อใจเด้อ
ใจเย็นลูก ลูก ใจเย็น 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 ป๊อบ ป๊อบ ป๊อบ